สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Love Dog เป็นช่องของคน
ค่ะก็กลับมาช่อง Love Dog อีกแล้วนะคะ ช่องของคนรักน้องหมาค่ะ วันนี้นะคะคุณแม่มาชวนตัดขนนะคะ สุนัขนะคะ ในช่วงหน้าร้อนกันในช่วงภาวะแบบนี้นะคะ ร้านตัดขนสุนัขปิดนะคะ และสุนัขก็จะมีอาการร้อนมากนะคะ ซึ่งบางครั้งเนี่ยเราจะใช้แค่แบตเตอรี่นะคะ แบตเตอรี่อันนี้นะคะ เป็นปัตตาเลี่ยนไร้สายนะคะ ซึ่งคุณแม่สั่งจาก Lazada ของออนไลน์ยังสั่งได้นะคะ มานะคะ อันนี้ใช้นานมากแล้วเนาะซึ่งอันนี้เหมาะสำหรับมือใหม่เลยนะคะ ไม่มีวันเข้าเนื้อน้องหมาเลยนะคะ ตัวที่2ที่คุณแม่จะใช้ก็คือหวีนะคะ หวีขนนะคะ เพื่อให้เท่ากัน และเจ้านี่ค่ะหวีแบบนี้นะคะ ซึ่งพี่แสบเนี่ยขนเขาจะเป็นลักษณะตรงด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำความเข้าใจกันก่อนนะคะ โดยแบตเตอรี่เราก็จะใช้ในช่วงท้องและเท้าของพี่แสบเนี่ยก็คือเราจะใช้แบตเตอรี่ที่ไม่รองใบหวีเลยนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะจะต้องเป็นแบตเตอรี่ในลักษณะแบบอย่างนี้นะ อย่างนี้นะคะ ไม่ต้องลองหวีเลยนะคะ เราจะตัดนะคะ เพราะมันจะทำให้น้องหมาร้อนมากเลยนะคะ คุณจะกลายเป็นมืออาชีพไปเลยแบบง่าย ๆกันนะคะ เดี๋ยวดูหน้าคนให้ความร่วมมือหน่อยนะคะ พี่แสบ พี่แสบครับ ข้างหน้าแม่ตัดหล่อหรือยังเดี๋ยวแม่สอนคนอื่นตัดด้วยนะ เดี๋ยวเราจะได้ไปอาบน้ำกันนะคะ ในวันหยุดนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันค่ะ เนี่ยจะทำให้เขาร้อนมากที่สุดนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไถกันนะคะ เราจะใช้แบตเตอรี่อย่างนี้เลยเนาะนะคะ ในการไถเดี๋ยวเราจะเอาเฉพาะช่วงท้องกันก่อนค่ะ ขาพี่แสบนะคะ ได้ทำการไถเรียบร้อยแล้วเหลือแต่ช่องท้อง เราไถขึ้นอย่างนี้เลยค่ะไถง่ายมากนะคะ แล้วก็เข้าง่ายมาก ใบมีดจะคมมากนะคะ แต่ว่าไม่เข้าเนื้อน้องหมาเลยนะคะ ก็จะทำให้น้องหมาไม่ร้อนนะคะ หน้าร้อนนี้เป็นสิ่งที่คุณแม่ทั้งหลายนะคะ ต้องดูแลเป็นพิเศษนะคะสำหรับสุนัข และช่วงนี้นะคะร้าน เขาเรียกร้านสำหรับตัดขนสุนัข ปิดเราก็ต้องตัดเองกันนะ คุณแม่จะเว้นไว้ด้านบนนะคะ เพราะว่าด้านบนเนี่ยคือเรายังไม่ตัดเอง เพราะว่าพูดง่ายๆนะคะ บางทีมือใหม่นะคะ ตัดไม่สวยซึ่งคุณแม่ก็ไม่ได้เป็นมือใหม่นะคะ แต่จะต้องให้คุณพ่อตัดนะ เดี๋ยวเราจะหาอะไรมาเก็บกันนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มตัดช่วงท้องทั้งหมดนะคะ เพื่อไม่ให้เขาร้อนนะ และทำให้เขาเป็น heat stroke ได้นะคะ และวันนี้เดี๋ยวเรามาทำไอศครีมกันด้วยค่ะ เราใช้เวลาว่างกักตัวเองกับน้องหมากันค่ะ ค่ะ เราก็จะกักตัวเองกับน้องหมากันนะคะ ก็ คือหน้าร้อนหรือว่าวันธรรมดาเนี่ยประเทศไทยเนี่ยอากาศเราจะร้อนอยู่แล้วใช่ไหมเราควรตัดขนให้สุนัขเยอะๆเลยนะคะ ตัดเฉพาะช่วงเนี่ย ช่วงท้องให้หมดนะคะ แล้วก็ขา ตรงช่วงขาเนี่ยอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าน้องหมาเขาจะแบบว่าไปเดินอะไรเงี้ยนี่คุณพ่อตัดไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราพลิกท้องกันอีกค่ะ อีกข้างนึงนะอีกข้างนึงได้ไหมน้องขอข้างนึง เพื่อนๆจะเห็นแบบยากมากเพราะพี่แสบจะค่อนข้างจะแบบดื้อแล้วนะคะเดี๋ยวคุณแม่จะพลิกอีกข้างหนึ่งนะเขาจะเราก็เริ่มนี่คือหลับอีกนะคือวันคือกว่าเราจะถ่ายเสร็จก็พูดง่ายๆก็กว่าเราจะตัดเสร็จนี่คือทั้งวันอะพูดง่ายๆนะคะแต่ก็คือต้องเอาอารมณ์เขาเป็นที่ตั้งนะอย่าไปดุอย่าไปตีเขานะคะ เขาเองก็ร้อนเหมือนเราเนาะ อันนี้คุณพ่อมาช่วยตัดแล้วนะคะ เอาละค่ะแค่นี้บนท้องเขาก็หมดแล้วเนาะ นะคะก็ช่วยและได้เยอะเลยนะคะในหน้าร้อนนี้นะคะเดี๋ยวส่วนด้านหน้านะคะเดี๋ยวคุณแม่จะทำให้ดูนะคะประมาณว่าเราจะต้องหวีออกก่อนนะคะอันนั้นคุณพ่อจะไถถึงคอเลยนะ คือเขาร้อนนะคะยังไงเขาก็ คือต้องใจเย็นนะ คืออาจจะเขาอาจจะไม่ต้องให้ความร่วมมือในครั้งแรกเนาะ แต่ว่าเราก็ต้องแบบใจเย็นๆให้เขานอนแบบมี feeling หน่อยนั่นๆเนี่ย คือมีดมันไม่เข้าเนื้อน้องหมาแน่นอนนะคะไอ้ปัตตาเลี่ยนตัวนี้นะคะก็คือบางทีมันทำให้จักจี้ด้วยซ้ำนะ จะเห็นได้ว่าแต่เหมือนกับมีใครมาเกาแบบว่าให้แบบ อารมณ์ประมาณนั้นเลยเขาร้อนนะคะช่วงนี้นะคะเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับ heat stroke ในสุนัขนะคะ จะเห็นได้ว่าแสบมี feel มากในการนอนนะคะ เอาละค่ะท้องหมดแล้วเดี๋ยวคุณแม่จะทำตอน ค่ะส่วนด้านหน้านะคะพี่แสบเนี่ยเขาแม่ตัดไปบ้างแล้วบางส่วนนะวิธีการนะคะที่จะตัดหน้าให้ได้นะคะถ้าเกิดใช้แบตเตอรี่นะคะก็คือใช้หวีอย่างนี้หวีก่อน แล้วยกขึ้นมาเหมือนคนเลย ยกขึ้นมานะคะ แล้ว ยกขึ้นมาประมาณนี้แล้วเราแบบอยากได้แค่ไหนเราเอาหวีเนี่ย นี้นะแล้วใช้แบตเตอรี่นะคะ ตัดลง หรือ นี่นะคะเดี๋ยวตรงนี้คุณแม่ยังเลี้ยงไว้เพราะว่าต้องการที่จะให้พี่แสบนะคะดูให้เขาแบบตัดอีกทรงหนึ่งนะคุณแม่กำลังฝึกนะคะเดี๋ยวจะมาสอนนะคะแล้วทีนี้ก็เลยไว้ตรงนี้ก่อนรอนะคะรอให้แบบเป็นทรงที่คุณแม่ต้องการแล้วเราก็ตัดแต่งแค่นั้นแหละค่ะก็แค่ไม่ต้องให้เขาเข้าตาแค่นั้นเองนะคะตรงนี้เราก็ใช้เนี่ยค่ะ เล็มหน่อยนึง เล็มหน่อยหนึ่งนะคะแค่นั้นแหละ ค่อยๆคุยกับเขาเขาก็ให้ความร่วมมือดีนะคะคนอื่นบอกพี่แสบนั่นคุณก็ตัดได้ทุกคนแหละค่ะแค่แบบว่า นะแล้วก็มีรางวัลให้เขานิดหน่อยนะคะเดี๋ยวคุณแม่ก็จะมีรางวัลให้พี่แสบ เอาละค่ะทีนี้ตัวเองถ้าหนังลุงอย่าถ้าอย่างลุง ค่ะทีนี้ให้รางวัลเขานะคะหนึ่งอันก็เหมือนกับเขารู้นะว่าอย่างนี้นะคะอย่างนี้ก็ลองไปหากันมาดูนะคะแล้วก็ตัดนะคะในช่วงโควิดอาละวาดกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะขอให้ทุกคนมีสุขภาพดีนะคะสำหรับคลิปนี้แม่กับพี่แสบนะคะขอลาไปก่อนค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ